เราอยู่ที่ร้านไหนครับ
ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขค่ะ
บรรยายไปด้วย
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ไอ ดี ไลน์ หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังตัดขนน้องโกลเด้นสองตัวอยู่นะคะ
ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง
ก็จะตัดขนสั้นเลย นะคะ ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะคะ
ปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกันลดความร้อนสะสมในร่างกาย สโลแกนของที่ร้านอะไรคะ
ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดค่ะ
อาบน้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมว เริ่มใหม่ซิอาบน้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมว
น้ำตัดขนทั้งสุนัขและแมวเรามีบริการรับส่งด้วยนะคะ
ตัดขนทุกขนาดทุกสายพันธุ์ไหม
ทุกขนาดทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ทั้งน้องหมาทั้งน้องแมวตัวใหญ่ตัวเล็กดื้อดิ้นดุกัดนะคะ
มีร้านอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ในสวนเกษตรมขค่ะ เบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
สโลแกนที่ร้านก็คือ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะคะ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนน้องหมานะคะ ที่มูลนิธิต่างๆนะคะ
เป็นสุนัขจรสุนัขพิการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พูดใหม่เลย
รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เราจะใช้ในงานตัดขนจิตอาสาให้น้องหมา จรและน้องหมาพิการนะคะ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยค่ะ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ